เมื่อพระเจ้าต้องการให้เขาแก้ไขความผิดพลาดบางอย่างในชีวิต จึงสาปให้เมื่อถึงจุดสุดยอดเมื่อไหร่ เขาจะถูกย้อนเวลากลับมาเริ่มต้นอีกครั้งในวันนั้น
สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังที่มีชื่อว่าซั่มซ้ำซ้ำวันว้าวุ่น เป็นหนังย้อนเวลาสุดฮาที่ออกฉายไปเมื่อปี 2014 แล้วถ้าพวกคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่ความฝันของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่เขานั้นกำลังบะบากกับสาวสุดเซ็กซี่อยู่บนเตียงในห้องเคมี เด็กหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าล็อบแครบบี้แต่ทันทีที่เขาถึงจุดสุดยอดล็อบก็กลับตื่นขึ้นมาและพบว่าเขานั้นนอนอยู่บนเตียง แถมตรงเป้ากางเกงก็ยังมีคราบแปลกๆเปียกอยู่อีกด้วยพร้อมกับที่แม่ของเขาเปิดประตูเข้ามา ก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น และบอกกับล็อบว่าให้เอาผ้าปูไปใส่ถังเองละกันนะลูก จากนั้นก็รีบเดินออกไปทันที ตัดมาที่ล็อบขณะที่เขากำลังจะออกไปโรงเรียนก็ดันถูกพ่อของเขาเรียกดักไว้ซะก่อน พร้อมกับพูดถึงเรื่องการสัมภาษณ์ในวันนี้ว่ามันมีความสำคัญมากแค่ไหน จากนั้นพ่อก็เอาที่คาดผมเน่าๆสีน้ำเงินใส่ให้กับล็อบและบอกให้เขาใส่มันด้วยตอนสัมภาษณ์เพราะว่ามันจะนำโชคให้กับล็อบเพื่อให้การสัมภาษณ์นั้นผ่านไปได้ด้วยดี แต่ล็อบเขาก็กลับบอกพ่อว่ากลิ่นมันเหมือนกางเกงในเน่าเลยนะพ่อ ระหว่างทางไปโรงเรียนล็อบเขาก็ได้แวะรับเพื่อนที่หน้าบ้านหลังหนึ่งพร้อมกับเพื่อนของเขาที่รีบออกมาทางหน้าต่างจนทำให้พลาดลื่นตกหลังคาลงมา เพื่อนของเขาคนนี้มีชื่อว่าสแตนลีย์ จากนั้นสแตนลีย์ก็ได้เข้ามาบอกกับร็อบว่าเมื่อกี้เขากำลังนอนกับสาวที่ชื่อลิซ่าอยู่ แต่เพียงแค่เธอบอกว่าจงเสร็จได้ของเขามันก็บูมขึ้นมาทันที แบบว่าโอ้โคตรฟิน นิสัยของสแตนลีย์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบพูดแต่เรื่องลามกอยู่ตลอดเวลา เหมือนเป็นพวกที่ชอบหมกมุ่นเรื่องบนเตียงอะไรประมาณนั้น ตัดมาที่โรงเรียน ขณะที่ทั้งสองกำลังเก็บจักรยานอยู่สแตนลีย์เขาก็ได้ชวนล็อบให้มาเล่นที่บ้านของเขาในคืนนี้ แต่ล็อบก็กลับปฏิเสธ เพราะว่าคืนนี้เขามีนัดกับแก๊ปแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนของเขาก็ได้เดินเข้ามาทักทายสองคนนี้นั้นมีชื่อว่าแกร็บกับอาเธอร์ อาเธอร์เขาก็ได้ถามล็อบว่าวันนี้แกมีนัดสัมภาษณ์กับจอร์จทาวน์เหรอ ล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตอบว่าใช่ ฉันยังกังวลนิดหน่อย จากนั้นอาเธอร์ก็ยังพูดโอ้อวดว่าเขานั้นโดนจอร์จทาวน์ตามตื้อให้ไปเรียนที่นั่นตั้งแต่ประถมแล้ว แต่เขาไม่ไปเอง พร้อมกับบอกล็อบต่อว่าตอนสัมภาษณ์แกพูดถึงฉันได้ตามสบายเลยนะ และเดินจากไปทันที จากนั้นระหว่างที่พวกล็อบกำลังเดินคุยกันอยู่ ก็กลับถูกพวกชมรมวอลเล่เข้ามาแกล้งและยิงปืนฉีดน้ำใส่ไปที่เป้าของล็อบพร้อมกับสแตนลีย์ที่ด่าพวกนั้นกลับไป แต่แล้วเด็กเลวพวกนั้นก็กลับทำเป็นไม่สนใจ แถมยังตีขวดน้ำใส่หน้าสแตนลีย์อีก เมื่อล็อบดมน้ำที่พวกนั้นฉีดใส่ก็ต้องตกใจ เมื่อน้ำที่เลอะเป้ากางเกงของเขา มันก็คือฉี่นั่นเองกับที่เห็นอย่างนั้นก็ได้แต่พูดปลอบใจ ว่ามันคงแห้งทันสัมภาษณ์แหละ และไม่อยากให้ล็อบกังวล ต่อให้กลิ่นมันจะฉุนอย่างกับลูกเหม็นในห้องน้ำก็ตาม ตัดมาที่ห้องสมุดระหว่างที่ล็อบกำลังติวข้อสอบให้กับเพื่อนอยู่นั้น ก็ได้มีสาวเซ็กซี่คนหนึ่งเดินเข้ามาหา เธอคนนี้นั้นมีชื่อว่าแองเจล่า จากนั้นแองเจล่าเธอก็ได้บอกกับล็อบถึงเรื่องติวข้อสอบว่าเธอจะขอเลื่อนเป็นคืนนี้ได้ไหมเนื่องจากวันที่นัดกันไว้เธอไม่ว่างล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นก็กลับปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าเขานั้นมีธุระที่เลื่อนไม่ได้จริงๆแล้วเธอว่างยังไงจะรีบบอกกับเธอทันทีที่ล็อบต้องทำแบบนี้นั่นก็เพราะว่าเขาได้เข้าร่วมโครงการสอนพิเศษจากเพื่อนสู่เพื่อนจนทำให้มีคนมากมายมาให้สอนพิเศษหรือติวข้อสอบให้อยู่เรื่อยๆจากนั้นสแตนลีย์ที่กำลังหัวเสียก็ได้บอกกับล็อบว่าบ้าหรือเปล่าเธอนั้นอยากซ้ำกับแกพร้อมกับโน้มน้าวล็อบทุกอย่างให้ไปตอบรับแองเจล่าเพราะนี่อาจจะเป็นการได้เปิดซิงกับผู้หญิงครั้งแรกของเขาก็ได้แต่ไม่ว่าสแตนลีย์จะพูดยังไงล็อบก็ไม่สามารถเบี้ยวนัดแก๊ปได้ในคืนนี้ตัดมาที่ห้องเรียนขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังเรียนกันอยู่ล็อบเขาก็ได้ถูกเชิญให้ไปที่ห้องธุรการซึ่งล็อบก็รู้ได้ทันทีว่าถึงเวลาแล้วที่เขานั้นจะได้ออกไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องที่จะเรียนต่อ เมื่อออกมาล็อบเขาก็ได้เจอกับแก๊ปที่ยืนรออยู่หน้าห้องพร้อมกับที่เธอนั้นบอกกับเขาว่านายต้องทำได้แน่ฉันมั่นใจเมื่อล็อบเข้ามาในห้องธุรการเขาก็ได้เจอกับแจ็คเจ้าหน้าที่แผนกรับสมัครนักศึกษาของมหาลัยจอร์จทาวน์และหลังจากนั้นการสัมภาษณ์เพื่อเข้ามหาลัยก็ได้เริ่มขึ้นแจ็คเขาก็ได้ถามกับล็อบว่าทำไมถึงเลือกเข้าที่จอร์จทาวน์ล็อบเขาก็ได้บอกว่าพ่อกับแม่ของเขานั้นเจอกันที่นั่นและพ่อก็อยากให้เขาเข้าที่นี่เหมือนกันแต่แล้วก็กลับเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเมื่อจู่ๆแจ็คเขาก็กลับร้องไห้ออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุล็อบที่เห็นอย่างนั้นก็กลับงงถึงได้ถามกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นแจ็คที่ต้องขอโทษล็อบทั้งน้ำตาพร้อมกับบอกว่าเขานั้นเกิดคิดถึงภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าภรรยากับเขาก็ได้พบรักกันที่มหาลัยจอร์จทาวน์นี้เหมือนกันและการสัมภาษณ์หลังจากนั้นก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลเพราะว่าแจ็คเขามักจะควบคุมตัวเองไม่ได้จนร้องไห้ออกมาอยู่เรื่อยๆจนสุดท้ายการสัมภาษณ์นี้ก็จบลงเมื่อล็อบออกมาสแตนลีย์ก็วิ่งเข้ามาถามเขาในทันทีว่าเป็นยังไงบ้างล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตอบกลับไปว่าไปซะแล้วจอร์จทาวน์ของฉันจากนั้นล็อบที่กำลังรู้สึกผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมกับที่เขาได้เห็นแองเจล่ายืนอยู่พอดีเขาจึงรีบเดินเข้าไปทักเธอและบอกกับเธอว่าตกลงคืนนี้เขาจะไปติวให้แองเจล่าที่ได้ยินอย่างนั้นก็เกิดดีใจเป็นอย่างมากมากจนเผลอกระโดดกอดล็อบในทันที ตัดมาที่ห้องเคมีแก๊ปที่เห็นล็อบเข้ามาก็ได้ถามเขาทันทีว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องสัมภาษณ์ล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้แต่ส่ายหน้าและบอกกับเธอว่าขอไม่เล่าซ้ำดีกว่าจากนั้นเขาจึงขอผิดนัดเธอในคืนนี้เพราะตัวเขานั้นไม่มีอารมณ์และอยากอยู่คนเดียวแก๊ปที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้แต่ตอบว่าไม่เป็นไร ในเย็นวันนั้นขณะที่ล็อบกำลังปั่นจักรยานไปบ้านของแองเจล่าเขาก็กลับถูกรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาเฉี่ยวจนเขากลิ้งล้มตกข้างทางไปในทันทีแต่แทนที่คนขับจะลงมาดูมันก็กลับขับหนีเข้าไปซะอย่างนั้นจนทำให้ล็อบเกิดโมโหรถคันนั้นขึ้นมาเป็นอย่างมากเมื่อถึงหน้าบ้านของแองเจล่าแองเจล่าเธอก็ได้ลงมาต้อนรับพร้อมกับพาล็อบขึ้นไปบนห้องของเธอแต่แล้วระหว่างที่ล็อบกำลังถามถึงเรื่องการสอบเธอก็กลับเข้าจู่โจมเขาในทันทีพร้อมกับเอื้อมมือไปจับที่ช้างน้อยของล็อบแต่ยังไม่ทันได้ถึงไหนมันก็กลับบูมขึ้นมาและภาพก็ตัดมาที่ห้องนอนของล็อบพร้อมกับที่แม่ของเขาเปิดประตูเข้ามาก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นเมื่อที่เป้ากางเกงของเขานั้นมีคราบแปลกๆเปียกอยู่จากนั้นเธอจึงได้บอกกับล็อบว่าให้เอาผ้าปูไปใส่ถังเองละกันและรีบเดินออกไปทันทีโดยที่ล็อบนั้นกำลังรู้สึกง งๆพร้อมก็ถามตัวเองว่านี่มันอะไรวะเนี่ยจากนั้นเขาจึงรีบลุกไปอาบน้ำและแต่งตัวเพื่อที่จะได้ไปโรงเรียนแต่ขณะที่เขากำลังจะออกไปก็ดันถูกพ่อของเขาเรียกดักไว้ซะก่อนพร้อมกับพูดถึงเรื่องการสัมภาษณ์ที่จะเรียนต่อในวันนี้ว่าสำคัญแค่ไหนและระหว่างทางที่เขากำลังจะไปโรงเรียนสแตนลีย์ก็เข้ามาพูดกับเขาเหมือนเดิมถึงเรื่องที่เพิ่งนอนกับสาวที่ชื่อลิซ่ามาล็อบที่กำลังสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาจำได้ว่าเรื่องพวกนี้เขาเคยเจอมันมาแล้วนี่นาทำไมมันถึงเกิดขึ้นอีกพร้อมกับจับไปที่หน้าของสแตนลีย์เพื่อเช็คดูให้แน่ใจว่าใช่คนจริงๆหรือเปล่า ตัดมาระหว่างที่พวกล็อบกำลังเดินคุยกันอยู่ก็กลับถูกพวกชมรมวอลเล่เข้ามาแกล้งและยิงปืนฉีดน้ำใส่ไปที่เป้าของเขาเหมือนเดิมแต่ล็อบที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นก็กลับหลบแต่ไม่ไวก็กลับโดนฉีดใส่เข้าไปอีกทีพร้อมกับสแตนลีย์ที่กำลังด่าพวกนั้นกลับไปและโดนตีขวดกลับมาจากนั้นแองเจล่าก็เข้ามาขอให้เขาช่วยเหมือนเดิมและการสัมภาษณ์ที่เป็นไปอย่างทุลักทุเลหรือการโดนรถเฉี่ยวในวันนี้ก็เหมือนเดิมจนสุดท้ายก็มาจบที่การจู่โจมของแองเจล่าแต่ยังไม่ทันได้ถึงไหนมันก็กลับบูมขึ้นมาอีกครั้งและภาพก็ตัดมาที่ห้องนอนของล็อบพร้อมกับที่แม่ของเขาเปิดประตูเข้ามาและบอกกับล็อบเหมือนเดิมและรีบเดินออกจากห้องนอนไปทันทีจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆในวันนี้ก็ยังเป็นวันเดิมที่เขาเคยตื่นขึ้นมาไม่ว่าจะเรื่องพ่อเรื่องสแตนลีย์หรือการโดนแกล้งจากพวกชมรมวอลเล่รวมไปถึงแองเจล่าที่ขอให้ช่วยจนถึงการสัมภาษณ์ที่ห่วยแตกและต่อให้เขาจะระวังการโดนรถเฉี่ยวยังไงล็อบเขาก็กลับโดนรถอีกคันถอยมาชนเขาอยู่ดี จนสุดท้ายมันก็กลับจบลงเหมือนเดิมเมื่อหลังจากที่เขาบูมภาพก็จะตัดมาที่ห้องนอนของเขาพร้อมกับที่แม่เปิดประตูเข้ามาและพูดกับเขาเหมือนเดิมและรีบเดินออกจากห้องนอนไปทันทีแต่ในวันนี้ล็อบที่เริ่มสงสัยว่าอะไรกันที่ทำให้เขาต้องมาวนฝันเปียกในวันเดิมซ้ำๆกันแบบนี้จากนั้นเขาก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้เลยทดลองเปิดเว็บ18บวกดูและเมื่อเขาทำสิ่งนั้นมันก็กลับบูมขึ้นมาและภาพก็ตัดมาตอนที่เขาเพิ่งตื่นพร้อมกับล็อบที่บอกแม่ของเขาว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมซักผ้าปูเองและเธอก็เดินออกไปแบบงงๆและนั่นก็ทำให้ล็อบได้รู้แล้วว่าเมื่อเขาตื่นขึ้นมามันจะเป็นวันเดิมที่เขาฝันเปียกเสมอและถ้าเขาเกิดถึงจุดสุดยอดในวันนั้นเมื่อไหร่มันก็จะกลับมาเริ่มใหม่ในวันเดิมอีกเรื่อยๆในคืนนั้นล็อบที่พยายามหาทางออกกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาที่ไม่รู้จะไปบอกใครก็ได้ไปหาแก๊ปเธอที่บ้านจากนั้นเขาก็ได้เล่าเรื่องราวที่เขาเจอมาทั้งหมดให้เธอฟังแต่แก๊ปที่ได้ยินอย่างนั้นก็กลับไม่ค่อยเชื่อที่ล็อบพูดสักเท่าไหร่ จากนั้นแก๊ปเธอก็ได้พาล็อบมาที่บ้านของอาเธอร์เพราะคิดว่าอาเธอร์นั้นฉลาดสุดและน่าจะช่วยอะไรล็อบได้บ้างล็อบที่ไม่คิดว่าวิธีนี้จะ work และอยากจะขอตัวกลับแต่ก็ต้องโดนแก๊ปเธอเบรกไว้ซะก่อนและอยากให้ลองดูแต่ทันใดนั้นอาม่าของอาเธอร์ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนก็ได้พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายล็อบพร้อมกับพูดว่าจะดูก้าที่ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรจากการที่ฉุดกระชากกันอยู่นานล็อบที่จู่ๆก็เกิดอาการแปลกๆขึ้นมาที่ท้องน้อยจนทำให้เขานั้นเกิดบูมขึ้นมาในทันทีและภาพก็ตัดมาที่ห้องนอนของเขาในวันใหม่พร้อมกับล็อบที่พูดกับตัวเองว่าจะดูก้า จากนั้นเขาก็ได้รีบมาที่โรงเรียน เมื่อเจออาเธอร์ล็อบก็ได้บอกกับเขาว่าขอคุยด้วยหน่อย แต่อาเธอร์ที่ไม่ค่อยสนใจก็กลับปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าเขานั้นมีธุรกิจรัดตัว แต่แก๊ปที่เห็นว่าสีหน้าของล็อบไม่ค่อยดี เธอจึงถามกับเขาว่าล็อบโอเคไหมล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นก็เกิดหัวเสียและบอกกับเธอว่าไม่โอเค แถมยังพูดต่ออีกว่าเพราะเขาต้องวนลูปแต่วันเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเหมือนตกนรกที่ไม่มีที่สิ้นสุดหลังจากที่บูม และล็อบก็คิดว่าอาเธอร์นั้นน่าจะมีส่วนที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องมาเจอกับเรื่องบ้าๆแบบนี้ อาเธอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นก็กลับบอกว่าล็อบน่าจะเล่นยาเกินขนาดและเขานั้นไม่เข้าใจว่าล็อบกำลังพูดถึงเรื่องอะไร จากนั้นก็รีบวิ่งหนีล็อบไปในทันทีล็อบที่เห็นอย่างนั้นจึงรีบวิ่งตามจนมาหยุดที่หน้าห้องน้ำที่มีอาจารย์ยืนอยู่ จากนั้นอาจารย์ก็ได้บอกกับล็อบว่ามันอยู่ในห้องน้ำและให้เวลา2นาทีในการจัดการอาเธอร์ ตัดภาพมาที่อาเธอร์กำลังเอาหัวจุ่มลงไปในชักโครกพร้อมกับที่เขานั้นบอกกับล็อบว่าให้พอแล้ว จากนั้นล็อบเขาจึงได้ถามว่าจะดูก้าคืออะไรเพราะที่ไปบ้านอาเธอร์คราวก่อนได้ยินอาม่าพูดในขณะที่กำลังจะเข้ามาทำร้ายเขา จากนั้นอาเธอร์เขาก็ได้บอกว่ามันคือคำสาปที่สาปให้โชคร้ายล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นจึงถามกลับไปว่าไอ้คำสาปเนี่ยมันถอนยังไง อาเธอร์ที่ได้ฟังคำถามก็กลับงงและบอกกับล็อบว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงๆสุดท้ายล็อบเขาก็กลับต้องผิดหวังและไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องมาวนลูปอยู่แบบนี้ แต่ทันใดนั้นเขาก็เกิดคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้พร้อมกับบอกให้สแตนลีย์เล่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่รู้ให้เขาฟัง แถมยังหันไปยกเลิกนัดกับแก๊ปที่นัดกันไว้ในคืนนี้อีก โดยที่ไม่สนใจเลยว่าเธอนั้นจะรู้สึกยังไง ตัดมาที่ห้องนอนของแองเจล่าที่คราวนี้ไม่ใช่เธอที่เป็นฝ่ายจู่โจม แต่กลับเป็นล็อบเองที่ทำเพราะล็อบนั้นคิดว่าถ้าได้บะบะกับผู้หญิงจริงๆ อาจจะทำให้ลูปนี้มันหายไปก็ได้แต่ก่อนที่จะมีนั้นแองเจล่าเธอก็ได้บอกกับล็อบว่าต่อไปให้เลิกติวหนังสือกับเธอแล้วกัน และเปลี่ยนมาทำแบบนี้แทนอย่างเดียวเลยได้ไหม แถมยังบอกให้ล็อบช่วยเขียนโพยข้อสอบให้เธอ และทำรายงานส่งครูให้อีกด้วย ล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นถึงรู้ความจริงว่าที่แองเจล่าเข้าหาเขาเพราะผลประโยชน์ล้วนๆและไม่ได้ชอบเขาอย่างที่บอกในตอนแรก จากนั้นล็อบจึงได้บอกกับแองเจล่าว่าเขาไม่รู้หรอกว่าควรเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหน แต่มันต้องไม่ใช่ที่นี่แน่นอนพร้อมกับเดินออกจากห้องเธอไปทันที เมื่อล็อบออกมาเขาก็กลับเจอกับพ่อที่จอดรถรออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นพ่อจึงพูดถึงเรื่องสัมภาษณ์กับเขาว่าคิดว่าพ่อไม่รู้ใช่ไหมว่าแกทำมันพังล็อบที่ได้ยินอย่างนั้นก็บอกกับพ่อว่าวันนี้เขาไม่ไหวแล้ว แต่พ่อก็กลับบอกว่าไม่มันยังไม่จบพร้อมกับยื่นที่คาดผมให้เขาใส่และพาล็อบขึ้นรถไปในที่ที่หนึ่งทันที และที่ที่พ่อพามาก็กลับมีแจ็คนั่งอยู่ ใช่ครับ เขาต้องการให้ล็อบมาคุยกับแจ็คอีกทีเรื่องการสัมภาษณ์ แต่แล้วเมื่อล็อบได้เห็นรายการทีวีที่เขากับแก๊ปชอบดูล็อบเขาก็ได้พูดความจริงทุกอย่างที่เขารู้สึกให้กับพ่อและแจ็คฟัง และบอกว่าวันนี้เขาทำมันพังทุกอย่างแล้ว แต่มีอีกอย่างที่เขาจะไม่ยอมให้มันพังอีก พร้อมกับบอกว่าเขาชอบแก๊ปและแก๊ปก็คือจอร์จทาวน์ของเขา แจ็คที่ได้ยินอย่างนั้นก็กลับบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าล็อบกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แต่เขานั้นจะเอาใจช่วยก็แล้วกัน ตัดมาที่บ้านของแก๊ปล็อบที่มีทั้งพ่อและแจ็คนั้นติดตามมาด้วย จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันส่งล็อบขึ้นไปบนห้องที่แก๊ปอยู่ เมื่อล็อบเข้ามาได้ เขาก็ได้เข้าไปบอกกับแก๊ปเธอในทันที ว่าเขานั้นไม่ได้มีอะไรกับแองเจล่า แก๊ปที่ได้ยินอย่างนั้นก็กลับไม่สนใจ แถมยังตั้งหน้าตั้งตาดูทีวีต่อ จนทำให้ล็อบปิดทีวีและกระทืบรีโมททิ้งเพื่อไม่ให้เธอนั้นเปิดมันขึ้นมาได้อีก จากนั้นล็อบก็จึงบอกว่าที่เขามาบ้านเธอในคืนนี้เขาอยากจะขอโทษ แต่แก๊ปเธอที่กำลังโมโหอยู่ก็กลับไม่อยากฟังพร้อมกับถอดเสื้อของเธอออก เพื่อจะช่วยทำให้ล็อบนั้นบูบและตื่นจากฝันเปียกนี้ไปสักที แต่ทันใดนั้นพ่อของเธอก็เปิดประตูเข้ามาล็อบที่กำลังตกใจก็ได้บอกกับพ่อของแก๊ปว่าขอบคุณครับที่โผล่เข้ามาเพราะลูกสาวของคุณพยายามจะลวนลามผม พร้อมกับบอกให้พ่อนั้นวางใจ เพราะเขาไม่คิดจะทำอะไรไม่ดีกับแก๊ปเลย และก่อนที่เขาจะออกไป เขาก็ได้บอกกับเธอว่าเขานั้นชอบเธอมากและขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้ และล็อบก็ยังแอบหวังว่าสักวันจะได้มีโอกาสแก้ตัว จากนั้นเขาก็ปีนหน้าต่างและออกจากห้องแก๊ปเธอไป แต่ทันทีที่ล็อบกำลังจะกระโดด แก๊ปเธอก็เอามือมาคว้าจับไว้ พร้อมกับบอกว่าอยากดูแข่งสะกดคำต่อไหม และดึงล็อบขึ้นไป และหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้บะบะกันสักที แต่ยังไม่ทันได้ถึงไหนมันก็กลับบูม และครั้งนี้ล็อบก็กลับไม่ได้ตื่นมาบนที่นอนพร้อมกับฝันเปียกของเขาอีกแล้ว พร้อมกับหันไปพูดกับแก๊ปว่าเขาได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่แล้ว และจากนั้นล็อบเขาก็ได้ใช้ชีวิตต่อจากนี้ได้อย่างปกติสักที ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่าซั่มซ้ำซ้ำ วันว้าวุ่น ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ